สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ4สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week ก็ยังคงมีทิศทางขาขึ้น ราคากับ EMA เนี่ยยังคง support หน้า buy นะคะสัญญาณ Divergence ของเขานะคะ ใน Time Frame นี้เนี่ยยังไม่เกิดนะคะ แต่ว่ามีสัญญาณ Hidden บริเวณด้านล่าง ซึ่งส่งผลให้ราคาเนี่ยขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิมเรียบร้อยแล้ว การพักตัวของเขาใน Time Frame นี้นะคะ เดิมทีพักตัวใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็เริ่มที่จะเล็กลง แล้วก็เล็กลง เล็กกับเล็กยังคงเจอกัน แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเกิดการพักตัวอีกหนึ่งชุด เพราะฉะนั้นนะคะมองว่าใน Time Frame นี้ก็ยังคงมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปต่อได้ตามทิศทางเดิมนะคะ ไปต่อกันที่ Time Frame Day ค่ะ ใน Time Frame Day นะคะ ทิศทางก็ยังคงมีทิศทางขาขึ้นนะคะ แล้วก็ราคากับ EMA เนี่ยยังคงมีระยะห่างอยู่ แต่ว่าใน Time Frame นี้นะคะ เกิดทั้งสัญญาณ Classic Divergence บริเวณนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณ Hidden Divergence ซึ่งเป็น Bull Hit ด้วย บ่งบอกได้ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสเกิดการพักตัวนะคะเขาพักตัวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ราคาสูงสุดจะอยู่บริเวณนี้ ราคาต่ำสุดอยู่บริเวณนี้ ส่วนการพักตัวของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าหากราคาเขาจะต้องขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิมเนี่ย การพักตัวของเขาจะต้องพอๆกันกับก้อนสีเขียวก่อนหน้าตรงนี้ ต้องประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มที่จะมีขนาดพอๆกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะต้อง drop ลงไปใน time frame เล็กๆอีกทีหนึ่งนะคะว่าราคาเขาจบชุดการเคลื่อนที่แล้วหรือยัง งั้นเดี๋ยวขอ drop ลงไปใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะพอ drop ลงมาใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เห็นเลยก็คือกราฟอยู่ตรงกลาง EMA เนี่ยพาดผ่านกลางเลย เกิดสัญญาณ hidden แต่ว่าไม่ทำ new high แปลว่าชุดการเคลื่อนที่ที่ขึ้นมาก่อนหน้าตรงนี้ค่ะ กับชุดการเคลื่อนที่ที่ลงมาตอนนี้เป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใน time frame นี้แน่นอนว่าต้องเป็น sideway แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตีกรอบแนวรับแนวต้านเอาไว้นะคะ ซึ่งแนวรับหรือว่า demand zone ของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณแถวๆตรงนี้ ส่วน Supply Zone นะคะ หรือว่าแนวต้านเขาจะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะคะ สำหรับใน Time Frame นี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีทิศทางขาลงเนาะ เพราะว่า 2 สวิงตีลงได้และ EMA เขาพาดผ่านกลาง แต่ว่ากดอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นนะคะ ใน Time Frame นี้ถึงแม้ว่าจะเป็น sideway ที่เกิดการข้าม segment ฝั่งซ้ายมาแล้วเรียบร้อย ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือ ราคาเขาปรับตัวลงมาบริเวณแนวรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตอนแรกเนี่ย นะคะลงมาตรงนี้แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปไม่สามารถทำ New High ได้นะคะ แล้วราคาก็เกิดสัญญาณ Hidden Divergence กับสวิงนี้ แล้วก็ปรับตัวลงมาไอ้2สวิงตรงนี้ค่ะ เกิดสัญญาณ Hidden Divergence กัน แล้วก็ไม่สามารถทำ New High ได้อีก เพราะฉะนั้นชุดการเคลื่อนที่ฝั่งซ้ายกับชุดการเคลื่อนที่ฝั่งขวาที่กำลังปรับตัวลงมาเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กัน ถึงแม้ว่าใน Time Frame นี้นะคะ จะเกิดสัญญาณ Classic Divergence แต่ว่าเป็น Classic Divergence ที่คนละชุดการเคลื่อนที่กัน เพราะฉะนั้นใน Time Frame นี้เนี่ย เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับสัญญาณ Classic ใดเลย ทีนี้นะคะ พอราคาปรับตัวลงมาด้วยความเร็วแรงชันเนาะ จากการฮิตแล้วไม่ทำ New High แล้วราคาปรับตัวลงมาตรงนี้ จะเห็นได้ว่าราคานะคะ เขาอยู่ปิดใต้ต่ำกว่า EMA เลยนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้เกิดสัญญาณ Classic Di อะไร เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะคะที่ราคาเนี่ยเขาจะ เคลื่อนที่ยังไม่ครบ หรือว่ายังไม่จบชุดการเคลื่อนที่นะคะ อาจจะเป็น sideway ที่ปรับตัวลงมาด้วยการเป็น 1 นะคะ เป็น B มา C เนาะ แล้วก็เคลื่อนที่เป็น 2 หรือว่าเป็น A มา B แล้วก็กำลังมา C อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูหน้างานอีกทีหนึ่ง มีโอกาสที่เขาจะพักตัวพอๆกันกับชุดก่อนหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงมา ต่อตามทิศทางเดิมลงมาหาแนวรับ บริเวณนี้เนาะ แล้วก็ดูสัญญาณกลับตัวอีกทีหนึ่งนะคะว่าเขาสามารถ มีกับสัญญาณกลับตัวได้หรือเปล่า หากเขาปรับตัวขึ้นไป ด้วยความเร็วแรงชัน หรือว่า EMA ใน Time Frame เล็กๆเนี่ยเริ่มที่จะไม่สอดคล้องนะคะ แล้วปรับตัวลงมาเริ่มออกข้างอะไรแบบนี้เนี่ย เราจะมาหา follow เข้าในแถวๆบริเวณตรงนี้ ขึ้นไปหาแนวต้าน ด้านบน อย่างนี้นะคะ แผนแรก กับแผนที่2นะคะ ถ้าเกิดว่าราคาเขาปรับตัวลงมา ด้วยความเร็วแรงชัน อย่างนี้เลย ไม่เกิดการพักตัวใดๆ EMA เนี่ย ก็คือยัง ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ราคาไปต่อเลยค่ะ เราก็จะหาจุดเข้าเซลล์บริเวณแถวๆนี้ Sell ไปถึงไหนนะ ก็อาจจะเป็นแนว รับถัดไปหรือว่าแนว throwback บริเวณแถวๆนี้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่ราคาจะมาเจอ throwback ตรงนี้แล้วก็เกิดสัญญาณการกลับตัวขึ้นไปหา OOM ด้านบน แล้วค่อย sideway ออกด้านข้างที่มีขนาดใหญ่กว่าชุดก่อนหน้าตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็ยังคงมองได้อยู่2แผนนะคะ แต่ว่าค่อนข้างมองหน้า sell มากกว่าหน้า buy นะคะ วันนี้ให้น้ำหนักหน้า sell มากกว่านิดนึง ก็รอในจุดที่ใช่แล้วก็ EMA support นะคะ แล้วก็ในจุดที่เพื่อนๆพี่ๆซ้อมกันมานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอ๋อแล้วก็พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมว่าเรามีนัดไลฟ์สดวันอังคาร 9 โมงนะคะ อย่าลืมเพื่อนๆพี่ๆตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็มาดูไลฟ์เรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ